มารอรับเด้อ
ลูกกำลังจะ
พ่อช่วยระวังการ แล้วก็แม่แป๋วระวังการ ซื้อบ้านให้เด้อ หมดศรัทธา รอรับมาด้วยเด้อ พ่อเอ้ยแม่เอ้ย
โอ้ลูกได้สั่งซื้อคอนโดคฤหาสน์ไปให้คุณพ่อคุณแม่แล้วเด้อ ซื้อชุดสวยด้วย โทรศัพท์ด้วยไอโฟนอย่างดี รถเบนซ์ รถ กระบะ รถเบนซ์รถ โอ้ลูกได้สั่งซื้อคอนโดคฤหาสน์ไปให้คุณพ่อคุณแม่แล้วเด้อ ซื้อชุดสวยด้วย โทรศัพท์ด้วยไอโฟนอย่างดี รถเบนซ์ รถ กระบะ รถเบนซ์รถแคป ขึ้นบ้านใหม่ให้พ่อให้แม่แล้วเด้อ
เฮ้ยแวะซื้อถ่านให้ถุงหนึ่ง ถ่านถุงหนึ่ง
วันนี้จะขึ้นบ้านใหม่ให้พ่อช่วยระวังการแม่แป๋วระวังการแล้ว ให้อยู่เย็นเป็นสุข โอ้ยดอกอะไรสวยมาก ดอกอะไรน่ะ สีม่วง สองข้างทางดอกสีม่วงสวยมาก
ออกทางนู้น
วิดีโอ เลย
ก็ทิ้งไว้ตรงนี้ ใต้ตาว่าเป็นยังอยู่ได้ เจ้าไป กับคนที่เขาพาเจ้าไปได้ ต่อ จะทิ้งไว้ตรงนี้ละ ภาระจะตายได้ บอกเจ้าเมื่อยพอแล้วเนาะอ้ายขอให้เจ้า
สวัสดีค่ะ เช้านี้อยู่ที่บ้านปราจีนบุรีจ้า พามาชมอากาศตอนเช้าๆ มะม่วงกำลังออกลูกดกมาก
มะกอกกูนี่ไม่เหลือเลยเว้ยเองไม่ดูแลรักษา
วันนี้มาทำบุญตามหาปู่หาญาติ รวมพี่รวมน้อง มาดูอากาศตอนเช้าๆกันเลยค่ะ
ทำไมไม่เอาลงมาซะหนึ่งสุกแล้ว เอาลงมาเลย
รวมพี่รวมน้องทำบุญไปหาปู่หาย่าพ่อหาแม่ รวมญาติค่ะ วันนี้วันอาทิตย์ วันนี้วันหยุด วันพักผ่อน
เค็มจะบอกว่าเค็มเนี่ยพี่หวาน
ต้นชมพู่กำลังออกดอก โอ้โห มะม่วง มะม่วงปีนี้มะม่วงดกมาก มะม่วงดกมาก นก มะม่วงดกไหม โอ้โห ได้กล้วยเป็นบิเครือเลย กล้วยสุกคาเครือ ซัก อากาศดีดี อากาศดีมากค่ะ อากาศดีมาก ขอบคุณที่มารับชมค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะ
เยอะ อากาศมันร้อนมันปิดไหม มาเด้อ มารอรับมาเด้อพ่อเอ้ยแม่เอ้ย พี่หาม
เปิดทางให้มา
เดี๋ยวปีหน้า ทำให้พ่อแก่ไม่แก่มั้งสักหลัง
เบิกทาง ให้พี่ให้น้องให้ใครก็
โอ้ไปใส่กระดับอีกครับพี่น้อง
มันหนาเนาะ
จุดอันเดียวก่อนดิให้มันติดก่อนดิเออ
นั่นละ
ตั้มไปไหนไม่ถ่ายให้วะ
กินข้าวไม่กินข้าว
ปกติอันนี้มันติด
เด้อเรียกเด้อเรียกชื่อเรียกอะไรก็
ก็ช่วยระวังการไม่แปลระวังการ
อันนั้นก็แค่ใส่ไปเรื่อยๆนะ
ที่ต้องรับไปแล้วที่ไม่ได้กล่าวถึงก็
เดี๋ยวนี้อันนี้ก็ใส่ไปเรื่อยๆ
ไอ้นี่ไปให้เด้อ
ให้แล้วนะที่ไม่รับไปแล้ว
พ่อช่วยระวังการแม่แป๋วระวังการ มารับเอาเด้อ
เอา
มาเปิดทางมารับเอา บ้านหลังคฤหาสน์หลังใหญ่หลังโต
ใส่ไปเนี่ย
เอาเงินมารับเอาเด้อเอา มีรถมีบ้านมีทองส่งไปให้
รับเอาเด้อ
รับเอาเด้อ เสื้อผ้าชุดสวยๆมีโทรศัพท์มีทุกอย่างเลยโทรมาหาด้วยเด้อวันที่15กับวันที่30โทรมาหา
วันนี้ให้ลูกๆทุกคนวันที่หนึ่งทุกคนนะ
แค่ใส่มาเนี่ยเออ
วันนี้ลูกๆที่วันที่หนึ่งทุกคนนะ
อ้าวเงินทองเยอะแยะ
รวยๆเด้
ยังเผา
อ
เผาไอ้เบิกทางเงินได้เงินไอ้นี่
โอ้ ใส่น้อยใส่น้อยลมพัดลมพัด
เนี่ยพอเผาลมมาเลยเนาะ
มาเมื่อมารับแล้วมาเลย
มารับแล้ว
มารับแล้ว
มารับเงินรับทอง
มารับเงินรับทองแล้วดีใจหลาย
น้อย
ดีใจดีใจ ได้
ลูกๆก็มา
ดีใจได้บ้าน
แล้ว
เสื้อผ้าก็มีเอ้า
ก็มารับแล้ว
โอ้ย
ลูกมาพร้อมเลย
โอ้โทรศัพท์ไอโฟนรุ่นใหม่ดิวะ
โอ้
เออเอา
วันนี้ลูกมาพร้อมหน้าพร้อมตากันแล้วนะลูกนะ
โอ้ยมีสร้อยมีเพชรมีอะไรเลยเนี่ย
โอ้ยดีใจหลาย ดีใจดีใจ
ลมมาแล้วเนี่ย
แม่ แม่แป๋วพ่อช่วยโอ้ยดีใจดีใจมารับเอาเด้อ
ลมมาปั๊บเลย
ลมมาปั๊บแล้วดีใจมารับแล้ว
ดูมาเข้าฝันลูกดูสิน่ะ
ให้ลูกทุกคนได้ถูกวันที่หนึ่งเด้อ
ให้อยู่ดีมี
รวยทุกคน
รวย
ทุกคนเด้อ
มารับแล้ว
ลมมาจริง
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว ลมมาแล้ว
มาจริงได้
โอ้แบงค์พันทั้งนั้นเลย
โอ้ ตังค์เยอะแยะเลยนี่
นี่คนจีนเขาจะรวยแล้วก็เผากระดาษ
พากันวิ่ง เที่ยวจนเพลินเด้ลืมมาบอกหวยเด้
คนจีนนี่ไหมคนจีนเขาเผาตั้งเท่าไหร่อ่ะ รวยเอารวยเอา
เออ รวยเอารวยเอาเขาเผาก็รวยเอารวยเอาเลย ก็ เนี่ย เผารวยเอารวยเอาเลยคนจีนเนี่ย
เอามานี่เอา
เอา
เปิด เบียร์ เอา เอาเผาทอง
ทองให้ยายเร็ว
ไปทองมาแกะออกแกะออก
ไปเผากระดาษเงินกระดาษทองให้ยายไปให้ยายก็ตา ให้พี่ตาย
เนี่ย
ให้ลุงหำ
ที่ว่าลงรับไปแล้วก็ได้
ญาติทั้งหลาย
โอ้ได้รองเท้าคู่งาม
ก็ได้
ค่อยๆวางดี
นี่หน้ารองเท้าคู่ยังงามเลยเนี่ย
โอ้ยอย่างงามเลย
โอ้
ชอบ ชอบมาก
รถสามคันจอดอยู่บ้านแม่เผา
แม่เผาแล้ว
เอารองเท้ากับคู่สวยด้วยเนี่ย
โอ้นี่
เออ
ทองแท่งเลย
โอ้เยอะเลยนะ
ทำได้เลยนะ
เอารวยดิ
รวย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 